สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เราจะทำกิจกรรมเรื่องของการนี่ ปอกทุเรียนนะครับ กินธรรมดามันก็ง่ายๆไปนะ เราก็เลยซื้อมาจัดการเอง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าถึงฤดูกาล ทุเรียน ทุเรียนก็ค่อนข้างเยอะ เราก็เลยเห็นทุเรียนตามท้องถนนค่อนข้างเยอะมากเลยนี่ เราก็เลยลองมาดู อันนี้เป็นทุเรียนเขาเรียกว่าทุเรียนหมอนทองเกรด เอ เขาก็มา ขายเราก็เลยลองดูว่าเป็นยังไงนะ อันนี้มาจากสวนเลยนะ นี่ก็เป็นทุเรียนอีกอีกหนึ่งอัน ก็เลยมาลองดูนะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับว่า ว่ามีอะไรบ้างยังไง หลังจากที่เราศึกษามาพอสมควรแล้ววิธีการแกะเป็นยังไง นี่ก็เป็นการแกะทุเรียนครั้งแรกนะ ได้มาแล้ว นี่ได้มาแล้วครับภูหนึ่ง นี่กำลังกรอบๆนี่ก็เป็นทุเรียนลูกแรกนะ ก็ดูมีความยุ่งยากพอสมควรนะ ถึงว่าคนปอกทุเรียนนะมันปอกเก่งจังเลยชิน เขาคงแบบชงปอกจนชำนาญหมดแล้วเนี่ย ดูเราปอก นี่นี่นี่ชิมหน่อย กรอบๆหวานๆอืม เรียบร้อย น่าจะหมดแล้ว ครับก็มาสรุปกันนะครับว่านี่ซากทุเรียน สองโล ความจริงได้มา แค่หนึ่งจานนะครับ สรุปง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ ว่าถ้าคุณอยากกินทุเรียนนะ คุณไปซื้อให้พ่อค้าแม่ค้าเขาเขาทำเองไงนี่ดูดิเหงื่อแตกหมดเลยกว่าจะปอกได้มาขนาดนี้ แล้วปอกนี่ก็แบบ <laughs> รอยมีดเต็มหมดเลยทุเรียน สรุปง่ายๆก็ถ้าอยากกินก็ไปหาร้านที่แบบชำนาญงานปอกบ่อยๆ แล้วก็ซื้อ กินถึงแม้มันจะถูกกว่าสิบบาทนะครับเราไปเสียเวลา นิดหน่อย แต่สุดท้ายถ้ายอมจ่ายแพงอีกสิบบาทนิดนึงเราก็จะได้ทุเรียนสวยๆพร้อมกินกินนะวันนั้นเนี่ยอันนี้ต้องรออีกสามวันกว่าจะได้กิน ก็สรุปสุดท้ายก็อยาก ให้ทุกคนกินทุเรียนอย่างระมัดระวังนะครับ กินมากๆก็ไม่ดีสุขภาพนะครับยังไงก็กินพอดีเหมาะสมยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยกันครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับและติดตามภารกิจต่อไปว่าจะทำอะไรต่อสวัสดีครับ